สวัสดีครับแฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับน้องอุ๋งครับเอ้าสาวน้อยสิมาแสดงอยู่บ้านน้องอุ๋งบ่ครับนี่นี่ครับพี่น้องมาจอดทาแล้วครับเบิ่งครับนี่สาวน้อยคือสิมาแสดงบ้านน้องอุ๋งนี่เนาะครับเพื่อนบ้านแล้วอยู่ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนว่ามาแบบไหนเนี่ยครับนี่มาดวงสาวน้อยสิมาแสดงแม่นบ่ครับนี่พี่น้องมันสิแม่นบ่ฮะบ้านน้องอุ๋งครับช่วงนี้ก็ได้ปิดงานบันไดนะครับได้เก็บงานบันไดหนาหลังครับแล้วก็งานแปะหินพวกนี้แหละครับที่อยู่ในช่องช่องช่องที่เห็นนี่แหละครับผมนี่ครับวงโอ้พี่น้องนี่รถอันนี้มันมีสายอย่างหนอพี่น้องนี่ครับเราไปดูสายครับสายสายนี่ครับโอ้รสชาติอย่างไรเนาะครับพี่น้องนู่นนะยาวไปเลยครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนตื่นก่อนต้องมาสัมภาษณ์ครับน่าจะเป็นรถพ่อกันชัยหรือเปล่าครับนี่เราไฟฟ้าสาดเข่าตัวเราว่าครับพี่น้องครับเออไม่ใช่รถพ่อกันชัยรถพ่อกันชัยก็ต้องคันนี้ครับนี่ครับสวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับอ๋อครับพี่น้องรถสาวหน่อยสิมาแสดงแถวนี้บ่นี่บ่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นลงจากรถกันนานใส่เพิ่นลงจากรถก่อนครับนี่ครับเพิ่นมันลงมาจุ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเนี่ยคือยังบ่ได้จ้างสาวน้อยมาสาวน้อยคือมาจอดเร็วแท้
เอา งานนี้จ้างพ่จ้างก็มา
จ้างมันยังกลับมา
ว่าจะได้ยินข่าว
เฮือนน้องบ่ทันแล้วอยู่ไหนคือสิมา
นี่ยังก็สิล้ำก้อนล่ะ
สิลำก่อนบ่
เออมาหอดกันถึงงานก้อนละมันต่อ
บาดว่าแต่
โอ้ใกล้แล้ว
สิมาแสดงแล้วบ่เฮือนบ่ทันแล้วอยู่
มาเดี๋ยวนี้มา
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าว
เดี๋ยวนี้มาเบิ่งทีก่อน
ครับผม
มาเบิ่งทีก่อนเราสิลงหันใส่ได้ใส่ได้เลย
โอ้ครับผม
เออมาสำรวจ
โอ้ครับผม
มายามมายาม
มายามลูกยามหลานเนาะ
เออยามลูกยามหลานมันผ่านทาง
อ๋อครับผม
ใกล้เราจะในความเราจะไหนเนาะ
ห้อมแล้วครับผมห้อมแล้วก็ช่วงนี้พอดีฝน บ่ค่อยมีนี่ มื้อสองมื้อ
ครับ บ่ค่อยสิได้เฮ็ดงานว่าติ
แห้งๆก็ สิลงสี
เหลือรอบนอกนี่คือคือคือใส่หิอันนี้บ่หินหินนั่น
ใช่ครับ หิน หินอันนั้นล่ะครับ
เออ
หินอันนั้นล่ะที่ใส่ครับ
ส่วนทางนี้ สวัสดีค่ะช่องป้านางฝากช่องน้อยๆนำเด้อครับศรีสะเกษคนสร้างบ้านฝากไว้วัน
อือครับ <laughs> ครับ <chuckles>
ฝากช่องน้อยๆช่องยงยุทธลำเพิ่น Official ไว้นำเด้อ
ครับ <chuckles> พ่อยุทธ
<laughs>
ฝากฝากช่องประวันช่องหน่อยๆในเด้อไอ้ศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้
<laughs> <chuckles> ครับ
พอหยุดน้ำนี่ล่ะ
เออ
พอหยุดไปกินข้าวไป
ฝากฝากฝาก บ่ยากแม่บ่ยาก
อย่าเครียดเด้อ
เครียดหยัง
ว่าแต่เครียดขับรถหนี้แหละ
เออ
บ่แม่นไป
เนาะเพิ่น
ครับ <chuckles>
อวยอั่นไปอวยไว้เพราะว่าอยู่นี่มันฮะสวัสดีครับ
ขยับรถให้
บ่ไปอวนเรียบไปอวยเรียบร้อยแล้ว
บ่ พ่อยุทธเลาบอกว่าขอค่าผ่านทางเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ
เออคืออยู่ได้ละไปแก้มาได้ใส่นี่รถ
ไอ้
<chuckles> ออกบ่ได้
ใหม่ตัวนี้
นี่เพิ่นเพิ่นจะไปขาย
นะ
ห้าร้อยเพิ่นนะ
พี่
ครับ
อ่าเราจะไปหลวงพ่ออยู่วัดซะดอก
เอาไปหลวงพ่อได้บ่
<chuckles> ครับ <chuckles> พ่อยุทธมาครับกับ
นี่หลวงพ่อก็พูดอยู่วัดแต่จะได้ขี่ดีแต่สิได้
กับพ่อรุ่งครับ
หลวงพ่อไปแก้มาได้ใส่
อันนี้มาจากชลบุรีเลย มาบุรีรัมย์
เออ
ไปศรีราช
สิไปส่งตัว
เอาไปให้ผู้เฒ่าใส่
ไปให้แม่ขับไปตลาด
อ๋อ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
โอ้
เดี๋ยวว่า
เอาให้หลวงพ่ออยู่วัดป่าซะแม่นบ่แม่วัน
ซิ่งขนาดเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ขับสิ่งเลย
เอ้ยให้แม่ขับไปตลาดบ่คือดอกต้องให้หลวงพ่ออยู่วัดป่า
อืม
แล้วสิเอาไปให้
<chuckles>
เอาไว้แต่เขามาบิณฑบาต
แม่ เอาไปให้แม่ขายผัก เอาแม่
ให้ขี่ไปเฮ็ดนาครับอืม
เอาให้แม่ ขับไปขายผัก
อืม
ทางขึ้นยากอยู่ไปกลับรถวันหนึ่งก่อนว่าบ่อยากกวนพ่อลุงแล้วว่าไปกลับรถทาน
อืม อืม
ทีมงานสักคนหน้าสนุก
เห็นที่ไทยนั่นอยู่กันเลยว่าอาบน้ำท้าบัด
<chuckles> ตกใจว่าแต่สาวน้อยสิแสดงนี่มื้อแลง
มาเบิ่งทีไปสักก่อนต้องเคลียร์พื้นที่ได้ดูเด้อ
ครับ <chuckles> เออ ครับ
ต้องเคลียร์พื้นที่ไปได้ดูเด้อ
<chuckles>
ทะลึ่งอีกไหนถ้าได้
ครับ
อืม
เว่ากับเพิ่นเพิ่นทะลึ่งอย่าง
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
พูดไปหาพ่อลุงพุ่น
โด่ก็มารับแขก
อืม
เด้อ
บ่ไป
บันไดหน้าครับ บันไดหน้าสรุปเพิ่นก็ แปะสีดำข้างๆแบบนี้ครับ แล้วก็ด้านข้างครับก็จะมีก่ออิฐขึ้นมาครับ เป็นเหมือนเป็นที่นั่งได้ครับ เป็นชั้นๆครับ ภาษาผมผมเอิ้นว่าหัวสิงนะครับผม ก็ติดตามมาว่าเป็นจั่งใดครับ ส่วนมุมนี้ครับ มุม มุมนี้ครับก็ใส่หินแบบนี้ต่อไปได้เลยครับผม ก็เจ้าของเพิ่นก็ตัดสินใจแล้วนะครับ ก็ตามนี้ครับผม พวกเราก็อย่างผมก็เป็นคนสร้างครับ ก็เราสร้างเสร็จแล้วก็ให้เขาอยู่อย่างมีความสุขครับ เพิ่นร่ำรวยขึ้น เพิ่นมีชื่อเสียงขึ้น แล้วก็ดีใจครับ เราเป็นนักแสดงครับ เมื่ออันนี้ไปแล้วก็มอบให้เขาไปครับ เมื่อเสร็จสิ้นการแสดงของเราครับ สำหรับด้านหลังครับ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งครับ ด้านหลังบ้านครับ ด้านหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับด้านหลังก็ ตัดตามแบบนี้ครับ แต่ด้านหลังจะไม่ไม่มีหัวสิงครับ ด้านหลังจะเป็นราวกันตกครับ ครับช่วงนี้ก็จะไล่เก็บบันไดด้านหลังครับ ช่วงนี้ช่างมันก็อยู่ด้านหลังครับ มันร้อนครับ ด้านหน้ามีแดดร้อนมันก็หลบมาด้านหลัง ตอนบ่ายก็ไปข้างหน้าครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม ทางทาง เฟซบุ๊ก ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยครับผม อันนี้ รถพยุทธ์ครับเราผ่านมาก็เลยมาเบิ่งบ้านลูกหลานครับ มาไปเยี่ยม ชมครับ ผมมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เรามีหลากหลายบ้านหลากหลายสไตล์ครับหนึ่งชั้นชั้นครึ่งสองชั้นครับผม รับสร้างบ้านแล้วก็อาคารพาณิชย์ครับผม สิ่งก่อสร้างทั้งหมดครับ แต่รับงานในเฉพาะในเขตอีสานตอนใต้ครับ เพราะว่าตอนบนหรือว่าที่อื่นเรามันไกลเกินไปสำหรับเราครับ นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ